สวัสดีทุกคนนะครับ ก็วันนี้เรามาทำงานกันเป็นวันแรกเลย ในรอบ3 เดือนได้ 3 เดือน Morning ครับทุกคนวันนี้ทุกคนทำงานอยู่กันอยู่ใช่ไหมครับ ก็ จากที่ลงสตอรี่ไปก็จะเห็นว่าวันนี้ก็คือทุกคน มีมาตรการป้องกันกันอย่างเคร่งครัดเลยครับ ก็คือ บางคนถึงขั้นใส่ชุด PPE เลย อ้วนขึ้นหรือเปล่ายอมรับว่าอ้วนขึ้นเพราะว่าช่วงกักตัวที่ผ่านมาคือไม่ได้ออกกำลังกายเลยครับ ก็คือกินแล้วก็เฝ้าหน้าจออย่างเดียวก็เรียน ก็ศึกษาหาความรู้ไป ก็เห็นว่าตัวเองหายไปนานก็เลยมาไลฟ์บ้างเผื่อทุกคนคิดถึงยังมีคนคิดถึงกันอยู่บ้างหรือเปล่านะครับ <coughs> อ้วนขึ้นใช่ไหมหน้าไม่เหมือนตอนเล่นละครอ้วนขึ้นแน่ๆ ตอนนี้ระบาดไปทุกที่เลยครับก็อยากให้ทุกคนนะครับป้องกันตัวเองนะครับแล้วก็ ยังคง เขาเรียกว่า อยู่ในมาตรการป้องกันตัวเองอย่างเคร่งครัดเพราะว่าอย่างตอนนี้ที่ผมไลฟ์อยู่นะครับต้องบอกก่อนว่าทั้งห้องนะครับไม่มีใครนะครับมีแค่ผมคนเดียวห้องนี้มีแค่ผมเพราะว่าเป็นห้องส่วนตัวที่เขาจัดไว้ให้กับนักแสดงทุกๆคนหมายถึงว่าทุกคนจะมีห้องส่วนตัวของตัวเองก็คือแยกกันอยู่คือมาทำงาน ร่วมกันก็จริงแต่ว่าจะไม่ถอดแมสเลยนอกจากจะอยู่ห้องของตัวเองหรือตอนแต่งหน้าทำผมเท่านั้นแล้วก็ทีมงานทุกคนยังต้องใส่แมสและที่สำคัญต้องใส่ถุงมือนะครับ คือ ทุกคนอยากทำงานมากเราเห็นความตั้งใจของ การรักษามาตรการป้องกัน <laughs> เดี๋ยว ต้องกลับไป ออกกำลังกายอย่างจริงจังแล้วเพราะรู้สึกว่าตัวเองปล่อยตัวเองมานานแล้ว ตอนนี้ยังครับ วันนี้มาถ่ายรายการครับวันนี้มาถ่ายรายการรู้ไหมใครโสดนะครับ <laughs> ขอเป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับที่ตอนนี้กำลังทำงานอยู่หรือว่ากำลังเรียนอยู่นะครับก็อยากให้สู้ๆนะครับสู้ๆเป็นกำลังใจให้กับทุกๆเรื่องนะครับผมเชื่อว่าถ้าเราตั้งใจแล้วเราคิดบวกนะครับก็ ทุกๆอย่างก็จะเป็นไปอย่างที่เราคิดเนาะ กำลังจะทานข้าวเลยครับนี่ เขาจัดเตรียมข้าวกล่องมาให้นะครับไม่ได้เป็นถ้วยหรือ ทานร่วมกับคนอื่นเพราะว่าเราอยู่ในห้องของตัวเองห้องแยกทุกอย่างน้ำ คือเราอยากให้ดูว่า ห้องก็คือมีแต่เรานะครับไม่มีใครอยู่เลย มีแค่เรา คิดถึงทุกๆคนนะครับก็วันนี้พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวไปกินข้าวเตรียมตัวทำงานกันนะครับ ก็ใครที่กำลังทำงานอยู่กำลังเรียนอยู่ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็อย่าลืมรักษาเนื้อรักษาตัวนะครับอยู่ในมาตรการป้องกันตัวเองอย่างเคร่งครัดนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ ต่อให้ได้ฉีดวัคซีนกันแล้วก็ยังมีคนที่สามารถติดโควิดได้อยู่ยังไงก็อยากให้ทุกคน ตั้งการ์ดแล้วก็อย่าลดการ์ดลงนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับสู้ๆ